สวัสดีครับกับผมอาจารย์สัญญานะครับครับวันนี้ผมก็จะนำมีดหมอของหลวงพ่อมาให้ทุกคนได้รับชมกันนะครับ ถึงสองเกจิอาจารย์ดัง แห่งเมืองนครสวรรค์ด้วยกันทั้งคู่เลยนะครับ ครับลูกศิษย์กับอาจารย์นะครับ ครับเทพเจ้าแห่งเมืองสี่แควนะครับ ครับท่านแรกก็จะเป็นหลวงพ่อเดิมนะครับหลวงพ่อเดิมวัดหนองโพนะครับท่านที่สองก็คือหลวงพ่อลุ่งวัดหนองที่นวลเรานั่นเองนะครับ ครับก็เอ่ยชื่อของอาจารย์นี่ใครก็รู้จักนะครับเพราะที่ รักและศรัทธาในบารมีท่านก็ มีมากนะฮะเยอะเลยพอสมควรเลย ครับ เดี๋ยวเริ่มแรกผมจะให้ทุกท่านได้ชมกับ หลวงพ่อลุ่งก่อนเนาะหลวงพ่อลุ่งวัดหนองที่นวลนะครับ อันนี้ เก่าๆเดิมๆนะครับถึงเลยครับถึงยุคนะครับ ครับสำหรับหลวงพ่อลุ่งนี่ท่านจะออกวัตถุมงคลได้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ แต่ท่านออกก่อนเนาะ ท่านออกก่อนแต่ได้มีโอกาส ระยะการเวลาท่านได้ทำวัตถุมงคล ได้น้อยกว่าหลวงพ่อเดิมนะครับ หลวงพ่อลุ่งนะครับครูแรงมากนะครับหลวงพ่อลุ่งนะครับติด ลูกศิษย์ลูกหาของหลวงพ่อลุ่งเนาะ ก็มีหลวงพ่อลุ่งนี่จะพบเจอยากกว่าของหลวงพ่อเดิมนะครับ เพราะว่ามีน้อยกว่าครับ แต่ก็ยังพอมีนะครับในพื้นที่นะครับ ออกพื้นที่มาก็ยังพอเจอ แต่ก็ หายากนะครับ ที่เก่าๆนะครับเก่าๆถึงแท้ๆชัดๆอย่างเงี้ย นี่นะครับ ผมจะให้ดูช้าๆเนาะ ตามลักษณะ แห่งความเก่าความเป็นโบราณ <coughs> ความถึงยุคถึงหลวงพ่อ นะครับ ก็ไลฟ์สดนอกบ้านนะครับ ก็จะมีเสียงรบกวนบ้างครับ เสียงรถบ้างเสียงนกบ้างนะครับ กับตัวผมเองก็ รู้สึกจะเจ็บคอนะครับจะมีกระแอมกระไอกันบ้างเนาะ อากาศมันเปลี่ยนอากาศหนาว ดูไม้ครับดูไม้เก่าๆเลยครับ ถึงยุคของหลวงพ่อเป็นอย่างนี้นะครับสำหรับนี้เล่มนี้ก็เคยไลฟ์อยู่นะ ก็ได้มาจากกองบินเลยเนี่ยได้มาจากข้างวัดเลยนะกองบินเลย มีเล่มนี้เจ้าของเก่าเป็นทหาร เป็นทหารนะ ครับดูนะครับเดี๋ยวผมจะให้ดูเดี๋ยวบอกความยาวก่อนความยาวก็ได้ ความยาวก็นี่แหละครับ10 นิ้วเลยนะครับ เฉพาะ จากปลายฝักยันด้ำก็10 นิ้วพอดี10 นิ้วสวยนะครับกำลังพกพานะครับ เฉพาะใบมีดก็6 นิ้วนะครับ ครับหลวงพ่อลุ่งวัดหนองสีนวลนะครับเป็นด้ามไม้ฝักไม้นะครับ แล้วก็แหมนี่ก็จะทำด้วยฝาบาทไอ้ทองเหลืองฝาบาทนี่เองนะครับ ตามยุคตามสมัย ยุคนั้นรุ่นนั้นเลยครับ สมัยนั้นเลยนะครับ เก่าๆเดิมๆนะครับ ผมไม่ได้มาเช็ดถูอะไรเลยครับอันเน้นความเก่าให้ทุกท่านได้เห็นนะครับเดี๋ยวมาดูภายในกัน นี่แหละครับ เอกลักษณ์ความเป็นของหลวงพ่อลุง มีดหลวงพ่อลุงจะออกทรงนี้นะครับนี่เสมาเปลวเพลิงอย่างนี้เลยนะครับรอยเล็บจิกความหงายอย่างนี้นะครับ ของเลือดนะครับ ใบมีดก็เก่าๆเลยนะครับถึงเลยครับมีตอนนี้มันมีความเก่ามีคำเบ้า นะครับตรงกันนี่เขาเรียกอะไร เนี่ยอัด เขาเรียกว่าใส่กันนะมันจุใส่ดำเหรออัดดำนะแน่นหนานะครับไม่ยอกไม่คอนนะครับอีกครั้งอีกครั้ง แล้วผมพุทธคุณต่างๆก็อยู่ตรงนี้นะครับ ครับนี่ครับมีหลวงพ่อลุงวัดหนองสินนวลนะครับจะโชว์กระตุดแบบนี้เลย จะมีกระตุดอย่างนี้นะครับ1 ดอก 3 ดอก 5 ดอก 9 ดอก 7 ดอกเนาะนะครับ อันนี้ก็จะมีเป็นมีด กระตุดเงินทองนาคนะสามกษัตริย์แล้ว ครับ ดูความเก่าแล้วกันครับ มีดนี้ก็ผ่านการใช้งานมานะครับเพราะว่าผ่านมาคงจะผ่านมาหลายเจ้าของนะเพราะมีดอายุเป็นร้อยปีเนาะ ผ่านการใช้งานสำหรับการใช้งานก็คือการเข้าป่านะครับไปขุดว่านบ้างไปตัดว่านบ้างไป ประสบการณ์อะไรเงี้ย ไปนอนปั๊มป่าบ้างครับแล้วไปนอนป่าเนาะครับเพื่อความปลอดภัยนะครับจากสัตว์ร้ายเนาะจากงูเงี้ยวเขี้ยวงา งูเงี้ยวเขี้ยวขอจากพวกผีปีศาจ สิ่งลี้ลับไม่เห็นตัวนะจะเที่ยวทางเขาก็มาขอขมาขอขมาแม่ธรณีนะครับก็เอามีดในกรีดนะครับกรีดแม่ธรณีนะครับกรีดเป็นวงกรีดเป็นเหลี่ยมแล้วก็เข้าไปนอนอยู่ในนั้นความปลอดภัยเนาะ ครับก็พุทธคุณเหมือนกับหลวงพ่อเดิมนะครับหลักการใช้งานก็เหมือนกันเลยนะครับหลวงพ่อเดิมกับหลวงพ่อลุงนะครับ ครับพุทธคุณบารมีนะครับ หลวงพ่อลุงท่านบอกว่าท่านเสกข้าวทาน เสกข้าวกินทุกวันวาจาท่านศักดิ์สิทธิ์ท่านจะไม่แช่งใครไม่ด่าใครนะครับท่านพูดแล้วก็เป็นอย่างนั้นนะครับ ท่านปลุกเสก ตั้งวัตถุมงคลไว้ครับตอนนี้ท่านไม่อยู่แล้วก็เหลือแต่วัตถุมงคลของท่านนะครับที่ทิ้งไว้ให้กับเรา ลูกศิษย์ลูกหาของท่านนะครับ หากรักและศรัทธา มีดหมอของหลวงพ่อลุงก็แนะนำเล่มนี้นะครับสวยงามมากครับถึงยุคของหลวงพ่อนะครับ เอาละ ให้ดูชัดๆก่อนบางคนก็ จะดูไม่ทันนะเอาไปซูมดูนะครับดูความเก่านะครับตอนนี้เบ้าคาบเบ้านะครับ กล้องผมไม่ซูมไม่ได้โอ้ได้แล้วได้แล้ว นี่ครับสวยงามมากนะครับเก่ามากเลยครับ คำเก่าที่เลียนแบบไม่ได้ นะครับ ไม้ นะครับผ่านไปครับ สำหรับหลวงพ่อลุงเนาะ อ้าวมาดูเล่มนี้บ้างครับ เล่มนี้สุดยอดนะครับ10 ยอดตัวกันทั้งหมดเลยนะครับเรียกว่าสุดยอดนะครับ คำว่าสุดยอดนะครับวันนี้ก็เป็น ลักษณะเชิงช่างนะครับเป็น มีดหมอเก่าๆของหลวงพ่อเดิมเลยนะครับถึงยุคของหลวงพ่อแน่นอนนะครับ มีดเล่มนี้จะมีความสวยงามและความพิเศษอยู่ตรงที่ว่า จะมีรอยลายมือหลวงพ่อนะจารย์อักขระไว้ ทั้งด้ามเลยครับทั้งเล่มเลยครับ ครับตั้งแต่ฝักยันด้ามเลยครับฝักยัน ตั้งแต่ด้ามยันฝักหรือว่าฝักยันด้ามเหมือนกันพูดงงๆสับๆสนๆ ครับในนี้ด้ามนะครับมีอันนี้ครับนี่มีรอยจานลายมือหลวงพ่อเนาะ นี่เลยครับ คนนะครับ ทุกคนที่คุ้นเคยกับ จาน จากพยัญเนาะจากพยัญบ้าง จากกระตุดบ้างอะไรบ้างก็จะจำลายมือหลวงพ่อได้เลยครับนี่ครับลายมือหลวงพ่อจะเป็นอย่างนี้ นี่ครับตรงนี้ก็มีเห็นไหม ขยายดูนะครับ จะมีลายมือหลวงพ่อตลอดทั้ง ยานเลย ทั้งด้ามเลยครับ สวยๆถึงหลวงพ่อนะครับอลูมิเนียม ฝักทำได้หวายไอ้ฝักทำได้หวายที่ไหนนะสายรัดทำได้หวายนะครับแล้วก็บวกกับนี่อลูมิเนียมขาบินโตตอนปลายนะครับ เก่าๆถึงยุคของหลวงพ่อแล้วก็ความเก่าความแห้งของไม้เนาะ อันนี้มีคนยืนยันมาแล้วครับว่าไม้อันนี้คือไม้ประยูนไม้ประยูนแน่นอนไม้ประยูนแดงแดงเลยครับบอกนี่ไม้ประยูนนะครับ ผู้รู้เขา บอกมา คนที่เขาดูไม้เป็นไงเขาบอกเขาดูไม้เขาดูเป็นอย่างเดียวว่าไม้ใช่แน่ไม้ประยูนนะครับแต่ว่า เขาดู เนื้อ เหล็กไม่เป็นอ่ะเนี่ย เขาดูมีดใบมีดไม่เป็นแต่เขาดูไม้เขาเป็นเขามีความเชี่ยวชาญในการ ดูไม้เรื่องไม้ เขาบอกไม้พิจูน นี่นะครับ มีจานหลวงพ่อตลอดเลยอ่ะเดี๋ยวมาดูด้านในกันนะครับ เคยไลฟ์อยู่เหมือนกันมีเล่มนี้ก็ให้ดูแค่ความเก่าอย่างเดียวนะครับดูนิ่งๆนะครับก็ถูกเอา เก่าถึงยุคของหลวงพ่อเหมือนกันเล่มนี้ สุดยอดเลยครับ เสน่ห์มีความ ชัดเจนจงมีลายมือหลวงพ่อเลย สวยงามมากครับดูความเก่านะครับ อันนี้มันไม่ได้ทำความสะอาดให้นะครับไม่ได้ขัดไม่ได้ถูเลยนะครับอันนี้ก็ปลายถูกใช้งานมาเหมือนกันเลยนะครับ ก็มีดมีอายุ100 ปีเป็นร้อยๆปีต้องมีการผ่าน การใช้งานมาอย่างแน่นอนนะครับแล้วมาสำหรับมีดดำไม้ฝักไม้นะครับ ถ้าดำงาฝักงานี่ก็จะไม่ค่อยได้ผ่านการใช้งานไม่เท่าไหร่ใช้อยู่ก็ใช้พกใช้ บูชาตามบ้านอะไรเงี้ยส่วนใหญ่จะไม่เข้าป่าเข้าดงนะเพราะ ว่าคนที่ ใช้มีดดำงาฝักงาราคาจะสูงก็ไม่กล้าจะเอาไปกรีด คงจะอย่างนั้นแหละ และอย่างพวกนี้ก็จะไม่ค่อยได้เข้าป่าเข้าดงนะครับส่วนใหญ่ก็จะ อยู่ตามบ้านทำงาน ดีเลย ดำไม้ฝักไม้นี่เป็นชาวบ้านธรรมดาธรรมดาลุยเลยนะลุยป่าลุยดงลุยเขาเลยนะ หาว่านหายาไปเลยนะ ครับ สวยงามนะครับ สนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับเอามีด หลวงพ่อเดิม เดี๋ยวดูเช็คดูนิ่งๆดูนิ่งๆ โอ้โอ้โทษ นี่นะครับ ชัดไหมครับอยาก ดูมุมไหน ตรงไหนก็ทักมาได้นะครับ มีรอยลายมือหลวงพ่อทั้งสองแถบเลยนะแถบนี้ก็มีเห็นชัดเจนนะครับ สวยมากครับ ต่อไปเล่มนี้นะครับเล่มนี้ยิ่งสุดยอดเลยครับเป็นเทพ อาวุธเลยนะครับมีดดำงาฝักงาเลยครับสำหรับคนที่รักและชอบและศรัทธาและวัตถุความ เป็นหลวงพ่อเดิมนะครับ อันนี้ไม่ควรพลาดนะครับมีสองกษัตริย์นะครับนาคเห็นไหมนาคชัดเจนนะครับนาคนะ นาคกับเงินนะครับนาคกับเงินนะครับถ้าสามกษัตริย์นาคทองเงิน อันนี้เป็นมีดสองกษัตริย์นะครับเก่าๆเนี่ยครับได้มาจากแถวแถวข้างวัดเลยชาวบ้านเนี่ย นี่สำหรับชาวบ้านคนนี้เขาได้มาหลายชิ้นเนาะจากเขาเนาะเนี่ยของแท้ๆเลยแล้วก็ ปู่ย่าตายายเขาก็ อยู่ไกลๆวัดเลยนะครับสะสมไว้มา เนาะ ไม่ค่อยได้ของเขาง่ายๆเลยเจ้าเนี่ยนานๆจะได้มาทีนึง เราก็ไปบ่อยอะไรบ่อยก็ทักกันคุ้นกันเหมือนลูกเหมือนหลานเงี้ยนานๆจะเจอสักครั้ง นานๆแกจะให้สักชิ้นอย่างเงี้ย สวยครับชิ้นนี้ครับ เล่มนี้ครับสวยงามนะถึงอยู่ของหลวงพ่อนะครับ เดี๋ยวไปดูคือถึงอยู่ของหลวงพ่อนี่ก็ถึงทุก เล่มนะครับที่ผมไล่มานะ ถ้าไม่ถึงยุคถึงหลวงพ่อผมก็ไม่กล้าจับมาเหมือนกันก็ไม่เอามาแต่ถ้าไม่ชัดไม่เจนถ้าไม่มั่นใจก็ไม่จับมานะครับ คำที่ว่าจับมาปั๊บเล่มนี้ครับถึงยุคของหลวงพ่อก็อันนี้มันเป็นความเคยชินที่เคยพูดนะครับแต่ความจริงถึงทุกเล่มนะครับที่จับมานะครับถ้าไม่ถึงเขาผมก็ไม่จับมาเนาะ แต่ว่าความสามารถของผมเอาตามความสามารถนะเนาะอย่างนี้ก็ ท่านผู้ชมก็ดูช่วยกันตัดสินใจพิจารณาเอานะครับเอาตามที่ท่านมั่นใจเหมือนกันนะครับ ผมก็บอกว่าถึงเลย แต่ท่านต้องดู ด้วยช่วยกันนะครับ ท่านอาจจะเก่งกว่าผมก็ได้ ความรู้มันไม่มีขีดจำกัดของใครหรอกครับเรารู้เขาไม่รู้เขาไม่รู้เรารู้มาดูภายในนะครับมาดูด้านในนะครับ อย่างนี้นะครับสวยๆเลยครับฉ่ำๆเลยถึงยุคถึงน้ำพ่อเลยนี่นะครับอันนี้ไงปลายแหลมเลยไหมไม่ได้ใช้งานเลยไหม เขาไม่กล้าออกไปใช้งานกันตาทางนะแล้วมีราคาสูง อันนี้พกติดตัวติดรถ บูชาตามบ้านเรือนหมากวนแล้ว ครับ เดี๋ยวจะให้ดู เน้นๆนะครับ แล้วก็ซูมเอานะครับเอาฝักมาด้วย นี่นะครับสวยๆนะครับ มือไม่นิ่ง นี่นะครับ ด้านพุทธคุณนี่เหมือนกันหมดนะครับด้ามไม้ฝักไม้ด้ามงาฝักงานะครับรวมทั้งมีดหลวงพ่อลุ่งด้วยนะครับ พุทธคุณเดียวกันครับ พุทธคุณสุดยอดนะครับครอบจักรวาลนะครับ ตั้งแต่ ผู้ใดนะครับผมบอกว่าผู้ใดที่ มีเก็บไว้บูชานะครับมีดไม่ว่าจะเป็นหลวงพ่อเดิมหรือหลวงพ่อลุ่งนะครับ จัดให้เป็นระเบียบก่อน เอางี้ดีกว่าให้ดูนอกดำกันด้วย อย่างนี้ ให้ดูอย่างนี้เนาะอย่างนี้ อย่างนี้สวยงามสวยงาม ทำไงจะให้ดูเห็นหมดล่ะ เห็นหมดไหมครับ ไม่ชัดไม่ชัด นี่นะครับ ไม่เห็นชัดเลยไม่โฟกัสว่ะ <laughs> เสียเวลาหน่อยนะ อย่างนี้เลยนะครับทุกคน ครับเขาบอกว่าผู้ใดมีไว้หรือว่าบูชามีดหลวงพ่อลุงกับหลวงพ่อเดิมไว้เนี่ยครับไว้ติดตัวเป็นประจำนะครับจะช่วยป้องกันคุณไสยเวลาพกติดตัวอยู่นะครับ เราไม่ต้องกลัวใครมากระทำย่ำยีแต่อย่างใดนะครับ ครับแล้วก็มีไว้ปกป้องตัวเองจากศัตรูหมู่ร้ายนะครับเป็นมหาอำนาจเห็นไหมเป็นมหาอุดเป็นคาดแคล้วเป็นเมตตาเป็นมหานิยมนะครับค้าขายดีนะครับ แล้วไว้ขับไล่ผู้ผีปีศาจที่คนธรรมดาปล่อยมาหรือว่าผู้ผีปีศาจที่ เขาอย่างนี้ ผู้ผีปีศาจที่คนธรรมดาปล่อยมาหรือว่า ผู้ผีปีศาจทั่วไปนะครับที่ เข้าสิงเราได้ผู้ผีปีศาจทั่วไปนะครับที่ สิ่งลี้ลับไม่เห็นตัวสัมภเวสีทั้งหลายนะครับ ผู้ผีที่เขาปล่อยมาก็คือผู้ผีที่เขาเลี้ยงไว้อะไรเงี้ยเขาสะกดได้บังคับได้เงี้ย อาราธนาทำน้ำมนต์นะครับแก้คุณไสยหรือแก้เสนียดจันไรต่างๆครับตลอดจนฝันร้ายจิตตกดวงตกนะครับทำมาหากินไม่ขึ้นอะไรเงี้ยว่าดวงตกอะไรเงี้ย ขาดความมั่นใจอะไรเงี้ยก็ช่วยน้ำมนต์นะครับทำน้ำมนต์ช่วย ได้นะครับสำหรับหลวงพี่หลวงนาหลวงอาหลวงพ่อเงี้ยหรือว่าหมอธรรมทั้งหลายเงี้ย เอาเป็นที่พึ่งทางใจของชาวบ้านนะครับเมื่อชาวบ้านเขาเกิดความไม่สบายใจนะทำมาหากินก็ไม่ขึ้นทำอะไรก็ไม่ดีดวงตกตลอดเลยทำอะไรก็ขาดทุนอย่างเงี้ยหมดกำลังใจเงี้ย ก็คิดว่าจะมาพึ่งหลวงพี่หลวงพ่อเนาะเพื่ออาบทำน้ำมนต์อะไรเงี้ย อาบน้ำมนต์เพื่อขับไล่สิ่งเสนียดจังไรต่างๆสิ่งอัปมงคลต่างๆออกจาก ชีวิตอะไรเงี้ยแล้วก็ทำน้ำมนต์ให้เขานะครับอาราธนามีดหลวงพ่อนะครับไม่ว่าเป็นหลวงพ่อลุงหลวงพ่อเดิมนะครับ อาราธนาเข้าไปในพิธีทำน้ำมนต์นะครับ ก็จะเพิ่มความศักดิ์สิทธิ์เข้มขลังให้กับน้ำมนต์เราเป็นอย่างดีนะครับจะเพิ่มจากน้ำมนต์ธรรมดาจะกลายเป็นน้ำมนต์จินดามณีนะครับ ครับก็เป็นน้ำมนต์สารพัดนึกเลย นะครับ แล้วก็แก้อาถรรพ์คงกระพันต่างๆนะครับแม้แต่ว่าศัตรูหมู่ร้ายของเรานะครับ จะหนังเหนียวมาโดยการสักยันต์หรือว่ากินว่านหรือว่ามีคาถาอาคมต่างๆนะครับเรามาได้ เจอกับมีดหมอของหลวงพ่อเรานะครับครับสิ่งที่เขา อยู่ยงคงกระพันต่างๆวิชาอาคมของเขาต่างๆก็จะถูกเสื่อมคลายไปนะครับเพราะว่ามีดของหมอหลวงพ่อเราจะแก้อาถรรพ์หมดเลยนะล้างอาถรรพ์เขาไปเลยนะครับ เขาก็จะพ่ายแพ้แต่ มีดหมอของหลวงพ่อเราเลยนักเลงต่างๆก็ กลัวนะแล้วก็ยำเกรงกับมีดหมอของหลวงพ่อเราเป็นอย่างดีมากเลยนะครับ <coughs> นี่ครับเอาละ ใครบอกนะ การเราบูชาไว้กับบ้านเรือนนะครับป้องกันอัคคีภัยหรือว่าโจรภัยนะครับเวลาอาตนาแล้วนะครับเมื่อจะเกิดภัยพิบัติเมื่อจะเกิดภัย หรือจะเกิดลางร้ายมาอะไรกับบ้านเรานะครับก็เราก็จะเกิดลาง จะมีลางบอกเหตุ ให้เรารู้ตัวก่อนไปทุกครั้งไปเราก็จะแก้ไขทันนะครับเหมือนกับว่าอาจจะเกิดโจรภัยหรือว่า อัคคีภัยอะไรเงี้ย จะทำให้เรารู้สึกเหมือนว่าจะสัมผัสได้บ้านเราจะเกิดอะไรเราก็ระวังแล้วก็ป้องกันไว้ก่อนตลอดนะครับ แล้วเมื่อเราต้องไปต่างถิ่นนะครับหรือว่าต่างบ้านต่างเมืองนอนกันดินกินกลางป่านะครับให้เอาปลายมีดของหลวงพ่อนี่ครับ ขอก็มาแม่ธรณีแล้วก็ขีดเป็นวงกลมหรือว่าเป็นวงเหลี่ยมอะไรก็ได้ครับเพื่อป้องกัน พวกมดหรือสัตว์มีพิษตลอดจนงูเงี้ยวเขี้ยวงาทั้งหลายนะครับแล้วก็อีกทั้งผีปีศาจทั้งหลายนะครับก็จะไม่มาใกล้เราจะไม่มากำกายเราเลยก็จะปลอดภัยนะครับ ครับตามนั้นนะครับสำหรับมีดหมอของหลวงพ่อเดิมของหลวงพ่อลุงนะครับเอาไว้ที่เขาใช้มากันอย่างนี้เขาพูดกันมาอย่างนี้ นะครับที่ว่าปลายไม่แหลมนะครับ ส่วนใหญ่จะเป็นมีดไม้ด้ามไม้ฝักไม้นะครับปลายก็จะไม่ค่อยแหลม บางคนก็จะหาแต่แหลมๆนะครับมันก็ไอ้ที่แหลมๆจริงๆตั้งเขาทำมาที่แรกก็แหลมนั่นแหละแต่ว่าเขาถูกใช้งานนะครับกรีดดินกินเขา ค้าขายไม่ดี ก็อธิษฐานขอ บารมีหลวงพ่อช่วยให้ขายดีก็เอามีดกรีดดินอธิษฐานต้องร้านนะที่ดินที่ดอนนี่ว่าขายไม่ได้ขายยากเอามีดนี่ไป กรีดไปขอบารมีหลวงพ่อช่วยก็ขายได้ครับมันเป็นอย่างนั้น นะครับปลายมีดก็เลยไม่ค่อยจะแหลม ครับ หรือเอาไปขุดว่านเนี่ยขุดว่านตะกดว่านอย่างเงี้ยว่านบางชนิดก็มีฤทธิ์นี้อะไรในตัวตนเนี่ยก็ต้องใช้มีดบารมีหลวงพ่อไปปราบขุดเอา นะครับ ตามนั้นนะครับครับสนใจทักมานะครับ 0837508998 นะครับอาจารย์สัญญามีดหมอคนลงประเดิมนะครับสวัสดีครับ